ลอดนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ก็แยกกันอยู่แล้ว
ค่ะสวัสดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ
นั่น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 แม่แม่กล้าพูด
มีด้วยคำว่าดีเลย
วันนี้นะคะมีเห็ดมาฝากพี่นัทนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ แม่ผู้ใหญ่นะคะขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ธีรพันธ์นะคะ
ค่ะ ก็จะฝากแม่ออฟฝากลุงฝากป้าด้วยค่ะอ๋อแต่ว่า
อ๋อฝากไปครบเลยนะคะ
พี่นัทก็เป็นบ้านที่อยู่ก่อนก็ต้องแวะพี่นัทก่อน
ใช่เพราะเป็นบ้านแรกที่จะเข้าหมู่บ้าน
<laughs> บ้านแรกใช่ค่ะ
ป้าไม่อยู่บ้านป้าไปกินข้าวแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรสวัสดีค่ะ
แม่ผู้ใหญ่สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับพี่ด
ดีครับ
<laughs>
อน
อ่า
บ้านพี่นัทสวยจัง
เอาเห็ดมาฝากให้พี่นัท
เพิ่งได้มา
อ่ะมีอะไรนะครับ
พี่ดอน
เห็ดเห็ดโคนครับผม
พี่ดอนเห็นบ้าน
เห็ดโคน
โอ้โห
เปลี่ยนแปลง
โอ้โห
พี่ดอน
เห็นนี่ครับผมก็ดูตลอดแต่ผม
โคนครับพี่น้อง
เปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
<laughs>
โอ้ก็เยอะดิสวย
เปลี่ยนแปลงนะคะบ้านพี่นัทนะคะ
อยากได้
สวย
อยากได้เหมือนกันเลย
เนาะ
พี่พี่ดอนเอาไปไว้อยู่สวนแบบ
อยากได้อยากได้อยากได้
ไว้อยู่
นี้ไหม
ใช่โอ้โหอยากได้
สวนแบบนี้อยากได้เหมือนกัน โอ้โห
อ่าอ่าขึ้นไปชมข้างบนได้เชิญ
เออขึ้นขึ้นไปชมได้
ขึ้นได้ใช่ไหมพี่นัท
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทเดี๋ยวรอพักแป๊บนึงเดี๋ยวให้ชวนแม่ผู้ใหญ่ชวนแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เพชรค่ะ
อ่านี่แม่ผู้ใหญ่เอาเอาเห็ดมาฝาก
ผู้ใหญ่ เอาเห็ดโคนมาให้โอเค
<laughs>
นี่นะคะ
เราจะ
หายากนะนี่
นะ
เห็ดโคนนะหา
รู้ว่าจะ
เห็ดโคน
ยาก หายาก
อืม
เช้านี้พาตรงนี้ไป
หายากด้วย
หายาก
เอา
หายากหายาก
วันนี้มันออกเยอะค่ะ แต่ว่าไปช้าไปค่ะ มันจะบานหมดแล
โอ้ย้ได้สดๆจากภูเขาเลยนี่
ว ใช่ใช่ค่ะ
ขอบคุณแม่ผู้ใหญ่ครับ
ค่
แกงให้บ่าว
ขอบคุณ
ะค่ะค่ะ
เบียร์กินบ่าวเบียร์กำลังมา
ครับวันนี้ได้ของอร่อยทานแล้ว
แกงให้เรา
ค่ะ
นี่
เออ
แกงเห็ดแกงเห็ด
แกงเห็ด
โอ้ยแม่ถ้าไปซื้อเนี่ยแพงนะแม่นะ
<laughs> ค่ะ
แพงนะนี่
ค่ะก็
โลเท่าไหร่แม่ตอนนี้
ก็
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคยขาย
ก็ไม่ได้ขายมีแต่ฝากค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขาย อันนี้สดๆจากสวนใช่ไหมครับ
สดๆเลยนี่เห็นไหมนี่
ค่ะจากจากป่าค่ะ
โอ
สดๆจา
สวยมากเห็นไหมนี่
้
กป่านะคะ
สวยสวยนะฮะนี่
อืม
นะฮะ นี
เออ่มีเดี๋ยวเราเอาไป เตรียมล้าง
เมนูเตรียมให้บ่าวเบียร์นะบ่าวเบียร์เรา
เอาเลย
<laughs>
มีแขกมา
นะสุดยอด
จ้า
เห็นเห็นเห็น
ใช่ค่ะไปหาเห็ดก็เลยมาอาช้านะคะ
เห็นลงโหเห็นโอ้โหบ้านพี่นัท สวยดิ
อืม
มาแม่ละหาเงิน
ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่ก็บอก
หาเงินใช่ใช่แม่ผู้ใหญ่ก็อยากได้เหมือนกัน
แม่ผู้ใหญ่หาเงินพี่ดอน
แม่ผู้ใหญ่ก็บอกอยู่บอกว่าโอ้บ้านพี่นัทสวยแล้วบ้านที่พี่นัทบอกว่า
พี่พี่นัทราคานี่เท่าไหร่คะเนี่ยบ้านเนี่ย อืมโอเคค่ะ ค่ะ
โอ้โห
พี่ดอนนะคะ พี่ดอน
ขอขอดูได้ไหมคะพี่นัท
ได้เลยค่ะขึ้นเลยค่ะนะคะขึ้นเลยนะคะ
นะคะพาพาดูบ้านพี่นัทนะคะ
มันจะเลอะๆหน่อยนะคะ
ผมก็จะดื้อตาม
มีเต่าด้วย
มีเต่าด้วยนะคะ โอ้โห
ขึ้นเลยค่ะ
สวยนะคะ
มันจะเป็นกระจกสี
ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ พี่นัทไม่ขึ้นไปก็ได้ค่ะ อ่า ตรงนี้ก็
มันเป็นกระจก
ใช่ใช่
เป็นกระจกสวยนะคะ ไม้สักหรือเปล่าคะพี่นัท
ไม้สักทองทั้งหลัง
ไม้สักทองทั้งหลังอืม
นี่เราก็มาพร้อม
เป็นไม้สัก
ดีใจกับพี่นัทด้วยนะคะ
พี่ดอนนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
พี่ดอนว่าไงนะคะ
เมื่อวานเพิ่งมีประปาลง
ยังไง
เดี๋ยววันจันทร์จะมีประปาลงทุกอย่างก็โอเค
ป่าป่า
โอเคใช่ป่ะพี่นัท
สมบูรณ์แบบ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่พี่ดอนจะได้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเหมือนเดิมแล้ว
ใช่น้องเดฟก็ชอบ
โอเคได้ได้แรกรออยู
เดี๋ยวจะพาน้องเดฟมาประจำเลยพี่
่
รออยู่รออยู่
นัท
มาก็จะได้แวะเลยแบบว่าไม่ต้องไป
โอเค โอเค
ค่ะ
แม่แล้วที
นะ
เลยไปไหน
ค่ะนะคะเนอะ
เพราะเราหมด
ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่ด้วย
ไปเยอะ
หมดไปเยอะ
ค่ะ
เราหมดไปเยอะ
สวยพี่นัท
พี่ดอนหายดื้อแล้วนะคะ
สวยไหม
แม่พี่ดอนหาย
บ้านสวย
บ้านสวย
ดื้อแล้วนะเดี๋ยวนี้นะไม่ดื้อให้เห็บไปกัดพี่ดอนเหมือน
ค่ะ
บ้าน
เดิมนะ
นะพี่ดอนพี่ดอนพี่ดอนพี่
ได้อยู่ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่
ดอนอยากมาเมื่อไหร่พี่ดอนมาเลย
แล้วน้องไปโรงเรียนเหรือแม่
โอ้ผม
ไม่ค่ะน้องปิดเรียนค่ะอยู่ที่บ้านค่ะพาน้องไปหาเห็ดแล้วก็อ่ามา
อยู่สวนเหมือนกันเนาะ อันนี้เปรียบไปปุ๊บโอ้โหได้ได้อยู่สวนแบบนี้โอ้โหหรูเลยพี่นะ
มากกอกค่ะ
ไม่รู้ หนูเลยป่ะ
<laughs>
พี่ดอน
อ่ะ
พี่ดอนถามตรงๆ
อันนั้นก็สวน
ตอน
เถอะ
สวนอันนั้นก็สวนติดเขาเนาะ
นี้หรูเลยนะผมโอ้โห
ฮะพี่
สวนพี่
ค่ะ
ดอนถามตรงๆ
ดอน
พี่ดอนมาดูแบบบ้านนี้ด้วยใช่ไหม
อ๋อก็ดูบ้านพี่นัทสวยไม่ได้ดูหรอกมันมี แบบว่าต้องรอก่อนอีกนาน
<laughs>
อันแน
ต้องร่ออีกนานนะคะ กว่าจะอ่า
พี่ดอนต้องขออนุมัติจากคนนี้จ้ะ
<laughs>
ต้องขอเบิกงบประมาณใช่ไหมครับ
เออเบิกงบประมาณจาก
อ่า
จากแม่บ้าน
คนนี้
คนนี้ก็ยัง
นะฮะ
อ๋อนี่งบประมาณ
ไม่มีให้เบิกค่ะ
แม่พีรพันธ์สู้ไหม
ก็โอ้โหไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
สู้ไหม
สู้ค่ะสู้
สู้นะคะ
นั่นเห็นไหมน่ะเห็นไหมพี่ด
<laughs>
ไม่
อนอย่าตัดสินสิคะแม่ผู้ใหญ่สู้
ถ้า ถ้าจะเอาติดต่อหนูนะเดี๋ยวหนูจะขอราคาพิเศษให้เขา
ค่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังอ่ายังไม่มีค่ะ แต่ว่าต้องเก็บไปก่อนค่ะ
ฮะ เก็บ
อยากได้
อืม
นั่นน่ะเนาะพี่
เหมือนกัน
โอ้
ดอน
อันนี้หนูก็ได้จากมาม่าจากป๊าป๊าหนูหนูก็ไม่ได้ซื้อเองหรอก
อืม ค่ะ พี่นัทก็ได้
อืม
เงิน
จากป๊าป๊ามาม่านะคะ
ใช่ได้เงินมาจาก
บ้านหลังสวยๆนี่นะครับ
น้ำพักน้ำแรงของป๊าป๊ามาม่า
ค่ะ
ที่เหลือลูกจัดการเองนะคะแต่ตอนนี้หนูก็หัวฟูแล้วนู่นน่ะแม่ละพีหนูให้ดูข้างหลังระเบียงเคียงดาวหนู
อืม ข้างหลัง ไหนคะพี่นัท
อ่ะขึ้นข้างบนขึ้นบนได้เอา
ขึ้นข้างบนนะคะพี่นัทจะพาขึ้นข้างบนนะคะ
เดี๋ยวพี่นัทพา แม่ผู้ใหญ่นะครับไปชมข้างบนนะครับ
นั่นน่ะเนาะ
ก็พี่นัทนะคะพาแม่ผู้ใหญ่ขึ้นดูข้างบนบ้านนะคะ
นี่
โอ้โห
มันรกนะคะ มันรกนะคะ
ใหญ่
ไม่
อย่า
กำลังดู
เป็นไรค่ะ
ตกใจ
แต่ว่าแม่ผู้ใหญ่ชอบนะคะ พี่นัท
ให้น้องเดฟ
อันนี้ที่นอนบ่าวเวีย
ขออนุญาตเข้ามานะคะ พี่นัท
ค่ะเข้าเลยมันรกนะคะยังไม่ได้เก็บเลย
ค่ะ ออกไปได้ใช่ไหมคะ โอ้โห
นี่
พี่นัทมีระเบียงด้วย
นี่
โอ้โห
สิ่งที่หนูทำ
สุดยอดมากค่ะพี่นัท
เดี๋ยวตรงนี้จะกั้นกั้นลูกกรงนะแต่มันยังไม่เสร็จนะ
ค่ะ
เราจะปาร์ตี้หมูกระทะตรงเนี้ยแม่
โอ้โห สุดยอดมากค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ โอเค
โอเคพี่ดอน
สวยมากเลยนะคะ
พี่ดอนอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> พี่นัทเรียกหาพี่ดอนแล้วนะคะ
พี่ดอน
วิวมุมสูงนะคะบ้านพี่นัทนะคะ
ฮัลโหลเราอยู่บนนี้
ฝั่งนี้นะคะ มองเห็น
ไม่รู้อยู่ถึงไหนแล้ว
ตรงนี้ภูเหล็กไฟนะคะ
นี่นะฮะ ตรงที่มาต่อเติมนะฮะต่อเติมบ้านข้างบนนะฮะ
โอ้โห
อันนี้เดินได้แล้วติด
อันนี้ใช้แผ่นอะไรคะพี่นัท
แผ่นเออเขาเรียกแผ่นอะไรสมาร์ทบอร์ดบอก
อ่าน่าจะสมาร์ทบอร์ด
สมาร์ทบอร์ดใช่ไหมคะ
แม่แม่เดินเลยไม่ต้องกลัวเพราะว่าแน่นแล้ว
แน่นแล้วเนาะ
แข็งแรงแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
เขาเขาเชื่อมเหล็กเยอะ
ก็อัปเดตบ้านพี่นัทนะคะ ก็มาครั้งแรกนะคะ ตั้งนานนะคะ ไม่ได้มาเลย
เปลี่ยนไปเยอะไหมอ่ะ
เปลี่ยนเยอะมากเลยค่ะพี่นัท สวยนะคะ สวยงามมากเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะเกินสิบนาทีแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วพี่นัทเอาหลอดไฟมาติด
ฝากกดติดตามพี่นัทด้วยนะคะสวัสดี
อ๋อ ตรงนี้ก็
ฮะ
หลอดไฟนี้ ไฟก็ใช้ได้แล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ไฟโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะคะ
เราก็ปาร์ตี้กัน
นี่นะคะพี่นัท
ฮะ
นี่ใช่ไหม
เนี่ยแหละ
แผงโซลาร์เซลล์ โอเคนะคะ
ลุงมาช่วยทำงานบ่
ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะ
ฮะมาช่วยทำงานบ่
นี่นะคะ
มาตรวจอะไรยัง
อือหือ สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ สุดยอดนะคะ ตรงนี้แม่ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ แล้วพอพี่นัททำระเบียงแล้วก็โอ้โห พอเสร็จก็จะ สวยมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลย ชอบมากเลยนะคะแม่ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ อืม มันจะเป็นเสียงเครื่องปั่นไฟนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่ได้ยินนะคะ ที่บ้านพี่นัทนะคะ ก็แม่ผู้ใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้มานะคะ ตั้งนานแล้วนะคะก็เพิ่งมาวันนี้นะคะ แต่ว่าบ้านพี่นัทนะคะก็จะเป็น บ้านอ่า หลังแรกนะคะก่อนที่จะเข้ากกอกเลยแวะพี่นัทก่อนนะคะ อือหือ
กลุ่มต่างๆแต่ว่าแม่ผู้ใหญ่บ้านว่าเอ้า
อือหือ สวัสดีพี่สายบุญก็มานะคะ พี่นัทบอกว่ารอพี่สายบุญไม่ไหวนะคะไงคะ
เหนื่อย หนูรอหนูรอเจ้าไม่ไหวแล้ว
ทองอุไรด้วยนะคะ
เอาไม่ต้องรอผมก็ได้
หนูทำเอง
ไม่ต้องรอผมก็ได้ไม่ต้องรอผมก็ได้
พี่นัทบอกว่ารอพี่สายบุญไม่ไหวนะคะ
เอาพอดีผมไม่ว่างจริงๆอ่ะ
ผู้เหนือแหละ
เออพี่สายบุญแกไม่ว่างนะคะ
เมื่อวานก็เพิ่งจะมาจากขอนแก่น
ทางเหนือหู้เหนือ
แม่ผู้ใหญ่ก็จะพา
แอดสายบุญนะ
ชมนะคะรอบๆบ้านพี่นัทก่อนนะคะ เพราะว่านานๆทีได้มานะคะ
ไปมีเมียเหนือ
พี่เพชรพี่นัทจัดสวนได้สวยมากเลยนะคะ
แม่
นะคะหินนะคะ
แปด
หินตรงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะ แต่ก็เริ่มสวยมากแล้วนะคะ พี่นัทนะคะ พี่เพชรก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ โอ้โหสวยนะคะ สวยมากมากเลย แม่ผู้ใหญ่ก็ยังอยากได้เลยนะคะ ไปไว้ที่สวนยางสักหลังนะคะ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอนะคะ ต้องเก็บนะคะต้องเก็บหอมรอมริบนะคะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะหลังหลังหนึ่งนะคะก็ นี่นะคะบ้านพี่นัทนะคะก็ยินดีกับพี่นัทนะคะพี่นัทพี่เพชรนะคะ แล้วก็ได้ สร้างได้บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะมีห้องน้ำมีถังน้ำมีบ้านนะคะ มีสวนหย่อมนะคะที่สวยนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ผู้ใหญ่ก็ขอคงไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ